คนที่ก่อปัญหาหลักๆทำให้เกิดการเลือกตั้งไม่ยุติธรรมก็คือผู้นำแหละผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่นนี่นะเห็นแก่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาจะพัฒนา เรื่องประชาธิปไตยให้ชาวบ้านเลือกคนดีเข้ามาเป็นผู้แทนของเขาเนี่ยจะต้องให้การปลูกจิตสำนึกเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการเลือกตั้งที่จริงๆ ต้องให้เยาวชนมีบทบาทโดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยต้องมาจากโรงเรียนเลยนะอย่างเช่นการเลือกตั้งสภานักเรียนให้เขารู้หลักการปฏิบัติความเข้าใจในระบบการเลือกตั้งที่มีผลต่อการพัฒนาจริงๆเขาก็จะเป็นผู้ที่ดูแลบ้านเมืองต่อจากการที่เข้าใจแล้วเป็นอย่างดี เริ่มตั้งแต่เยาวชนเนี่ยสถาบันศึกษาเนี่ยควรเอาจริงเอาจัง